สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่สะหวันนะเขตเหมือนเดิมนะคะ แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่อยากจะพาทุกคนไปดู ที่สถานที่นี้เป็นตลาดกลางคืนที่อยู่ริมน้ำนะคะ ก่อนที่จะไปถึงเนี่ย เราก็จะผ่านย่านผับบาร์ แล้วก็มาเตะตากับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นผับที่แบบ สีสันสดใสมาก เสียงเพลงที่เขาเล่นก็จะดังกังวานออกมาเป็นระยะระยะนะคะ แต่ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปอะค่ะ เสียบหูฟังเอาไว้ แต่ลืมเปิดไมค์ <laughs> ก็เลยไม่มีเสียง ขออนุญาตพากย์เอานะคะ จากนั้นหน้าผับที่ว่านะคะ เราเดินตามถนนเลียบริมน้ำโขงมานะคะ มืดแล้วคนก็หายไปหมดแล้ว เราก็จะผ่านมาจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่มีพญานาคสีขาวสวย เป็นพญานาคในตระกูล ฉัพพยาปุตตะค่ะ เป็นพญานาคที่มีผิวกายเป็นเกล็ดสีขาว บางก็ว่าเป็นสีรุ้ง ความพิเศษก็คือส่วนใหญ่ถือกำเนิดในครรภ์ไม่ได้มาจากไข่ อาศัยอยู่ในนครบาดาลในป่าลึก มีอิทธิฤทธิ์มากมายแต่พบเห็นได้ยากมาก พญานาคชนิดนี้ที่เป็นกษัตริย์ก็คือพญานาคอนันตนาคราช ซึ่งเป็นนาคที่ขดตัวเป็นบัลลังก์ให้พระนารายณ์ทรงอยู่กลางเกษียรสมุทร พบเห็นได้ที่ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ของบ้านเราค่ะ อนันตนาคราช แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุด ว่ากันว่ามีร่างกายที่ยาวมากขนาดพันรอบโลกได้ ลำตัวสีขาวมีเศียรสีทอง แผ่เศียรได้เป็นพันเศียร ซึ่งโดยปกติแล้วพญานาคโดยทั่วไปจะแผ่เศียรได้มากที่สุดเพียงแค่เก้าเศียร
หนุ่มน้อยน่ารัก หนุ่มน้อยขยันจังลูก หนุ่มน้อยทำค้อนกูด้วย ขอโทษครับ ถูกค้อนน่ะ สวยนะ
แล้วก็มาถึงด้านหน้าตลาดลาวเจริญแล้วนะคะ เราขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เอามาจอดไว้ด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมีคนที่เขารับฝากรถ แล้วก็ เอารถมาฝากที่นี่นะคะ ค่าจอดรถ สามพัน กีบ ก็จะมีคนเฝ้ารถให้ ตลาดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็คึกคักมาก ชื่อว่าตลาดลาวเจริญสแควร์อยู่ติดกับโรงหนังลาวเจริญ เปิดช่วงเย็นๆ ปิดสามทุ่ม คนที่นี่ก็นอนไวกันมากนะคะ สามทุ่มเงียบกริบ ตลาดนี้อยู่ติดริมน้ำโขงเลยนะคะ จะเห็นว่าบรรยากาศดูสะอาดเรียบร้อยดี เดินเข้าไปดูข้างในนะคะ จะเป็นซุ้มขายอาหารค่ะ จะมีอาหารมากมาย ซึ่งเป็นอาหารที่เราไม่ได้รู้สึกแปลกตาเลย เพราะว่าไทยลาวอาหารคล้ายๆกันค่ะ เดินเข้ามาด้านในเรามาเจอร้านนี้นะคะ นี่คือร้านวอฟเฟิลไส้ทะลัก ข้างในก็จะใส่ไส้แน่นๆจุกๆ กลิ่นหอมเตะจมูกมาแต่ไกลเลย เราจะรีบซื้อก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเห็นร้านแรก เราต้องเดินดูให้ทั่วก่อน ของโปรดค่ะ อันนี้ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน นี่ก็ กลิ่นมาแต่ไกลเหมือนกัน หอมมาก ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ ยี่สิบบาท ถูกมาก เดินเข้ามาจนถึง ข้างในสุดนี่ค่ะ ก็รู้สึก ตื่นตาตื่นใจกับตึกสไตล์ฝรั่งเศสเก่านะคะ โซนด้านในนี้นะคะ เรียกว่าโรงหนังลาวเจริญค่ะ หรือที่ภาษาลาวเรียกว่าโรงฮูปเงาหรือลาวเจริญดราม่า ในอดีตที่นี่เคยเป็นแหล่งพบปะสังสรรค์ของชาวเมืองสะหวันนะเขต ปัจจุบันนำมาดัดแปลงเป็นตลาดเมื่อก่อนเป็นที่เลี้ยงไก่ ความเสื่อมสลายของโรงหนังนี้เริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะคะ เมื่อคอมมิวนิสต์เข้ามาปกครองเมือง แล้วสั่งปิดโรงหนังทั้งหมดห้ามนุ่งกางเกงยีน ห้ามฟังวิทยุอเมริกัน ยกเลิกสกุลเงิน แล้วก็สั่งปิดประเทศค่ะ น่าเศร้ามาก สามสิบห้า ปีที่อุตสาหกรรมหนังของลาวหยุดชะงักไปโดยสิ้นเชิง จนเมื่อ สิบ ปีที่แล้วค่ะ หนังเรื่องสบายดีหลวงพระบาง ก็เป็นหนังที่เข้ามาเปิดศักราชของหนังลาวเนี่ยเป็นครั้งแรก กับนางเอกที่หน้าตาน่ารักน่ารัก แล้วก็พระเอกก็คือพ่ออนันดาของเรานั่นเองค่ะ เล่าจนจบนะคะ พากันไปเดินตลาดต่อค่ะ มาเจอร้านยำขนมจีน หน้าตาเหมือนของบ้านเรา แล้วนี่ก็ นกกระทาย่าง ถัดไปเป็นร้านขายปลาหมึกย่าง ไม่รู้น้ำจิ้มแซ่บเหมือนบ้านเราไหมนะคะ ร้านนี้เห็นบ่อยๆที่เมืองจีน เขาชื่ออะไรอ่ะ ส่วนตัวเข้าใจว่ามันคือหม้อไฟหม่าล่าจีนค่ะ ลองชะโงกเข้าไปดูนะคะ เครื่องปรุงต่างๆเขาหน้าตาเหมือนที่จีนเลย เรียกผิดก็รบกวนแก้ให้หน่อยนะคะ อาหารจีนทั่วไป ปลาหมึกแห้งกับน้ำจิ้มหวานๆใส่ถั่วป่น แต่เป็นขนาดเล็กๆนะคะ อาจจะเห็นว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ขายคู่กับแมลงทอด มีหนอนไหมจิ้งหรีดเรไร เหมือนที่บ้านเราเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ คืนนี้ก็คงต้องกลับโรงแรมไปก่อน เดินเดินดูจนเกือบทั่วนะคะ เกือบชนต้นไม้ค่ะ พรุ่งนี้ค่อยดูกันอีกทีนะคะ ว่าเราจะไปกันที่ไหนต่อในสะหวันนะเขตค่ะ Subscribe ได้นะคะ มี TikTok ด้วยนะคะ ชื่อหมอนกกนกรัฐ YouTube Channel เพื่อนนักสะพายเป้ Facebook เพื่อนนักสะพายเป้ค่ะ ทางช่องเราจะอยู่ได้ก็เพราะว่าทุกท่านพากัน Subscribe ค่ะ.